ค่ะ
ค่ะแม่แย้ม
ค่ะ
พร้อมครับ
ค่ะเอ่อคุณหญิงคะวันนี้เอ่อจัดเวทีวันนี้ก็เหมือนเป็นการที่ประกาศเรื่องของเอ่อปัญหาสแกมเมอร์หรือเรื่องของอาชญากรรมเอ่อข้ามชาติเหล่านี้เหมือนเป็นจะเป็นนโยบายหลักของพรรคไทยสร้างไทยเลยไหมคะ
ก็จริงๆแล้วตัว เรียกว่าแก่นแกนหรือว่า เจตจำนงแล้วกันของพรรคไทยสร้างไทยเนี่ยเราจะมีมอตโต้อยู่แล้วว่าไทยสร้างไทยมุ่งสร้างการเมืองสุจริตเพราะฉะนั้นเราโขดคำว่าการเมืองสุจริตสร้างการเมืองสุจริตนะคะ ดังนั้นอันนี้คือตัวนโยบายหลักที่เรามีมาโดยตลอด วันนี้ มันก็เป็นโอกาสอันดี แต่ก่อนเนี่ยเราพยายามจะ ตะโกนแล้วกัน ว่าให้ทุกคนมาร่วมกันสร้างการเมืองสุจริตเนี่ยมันก็ คนสนใจน้อยเนาะ พอวันนี้กระแสของสแกมเมอร์มา ทำให้คนไทยตื่นตัว และ นานาประเทศโดยเฉพาะประเทศมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกาอย่างจีนให้ความสนใจ มันก็เลยกลายเป็น ถ้าพูดภาษาชาวบ้านคือลูกเข้าเท้า ลูกเข้าเท้า ประเทศไทย ที่ควรจะหยิบยกในประเด็น เอ่อเรื่องของ การ ปราบคนเลว ที่ ทำเรื่องทุจริต เป็นเรียกว่าเป็นเรื่องที่เราต้องเอามาทำให้มันสำเร็จได้จริงๆนะคะ ดังนั้น มันก็เลยเป็นสิ่งที่สำหรับตัวเองเห็นว่ามันเป็นโอกาสที่ดีที่สุดพรรคไทยสร้างไทยมองเห็นโอกาสนี้ว่าเราควรจะฉกฉวยโอกาสที่ทั้งโลกเนี่ยกำลังสนใจเรื่องของสแกมเมอร์ซึ่งมันก็คือ เอ่อเป็นส่วนหนึ่งของโครงสร้างการทุจริตของประเทศไทยประเทศไทยเรามีการทุจริตสูงมากนะคะ ตัวเลขดัชนีคอร์รัปชันของเราเนี่ย สอบตกได้เพียง สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วเราก็มีเงินที่เรียกว่า เอ่อเป็นเศรษฐกิจ เถื่อนเนี่ยนะคะอยู่ถึง แปดจุดเจ็ด ล้านล้าน หรือประมาณ สี่สิบแปดถึงสี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี แล้วก็ติดอันดับท็อปของเอเชีย ลำดับสี่ที่มีธุรกิจที่ ที่ไม่มีที่มาที่ไป นะคะแล้วก็เงินที่จริงๆแล้วก็รายงานโดยแบงก์ชาติรายงานโดยกระทรวงการคลังนะว่ามันมีเงินที่หมุนเวียนอยู่ในระบบเศรษฐกิจไทยอ่ะ จำนวนมหาศาลที่ไม่รู้ที่มาที่ไป ก็คือเอ่อตอนนี้ตัวเลขปี เจ็ดเนี่ยประมาณ ห้าแสนสามหมื่น กว่าล้านนะคะ รวมทั้งมันกลายเป็นเรากลายเป็นภาพพจน์ของประเทศเนี่ยกลายเป็นศูนย์กลางการฟอกเงินเราไม่ใช่ศูนย์กลางสแกมเมอร์แต่คือศูนย์กลางการฟอกเงินมันทำลายเศรษฐกิจแล้วมันก็ปล้นคนไทยเป็นเป็นจำนวนหลายแสนล้านละคนเสียชีวิตจำนวนมากมาย เป็นโอกาสดีค่ะที่จะทำให้สิ่งที่ไทยสร้างไทยมีเจตจำนงที่แน่วแน่คือการสร้างการเมืองสุจริตเนี่ย สามารถผลักดันให้เป็นจริงได้เราก็เลยประกาศเป็นสัญญาประชาคมว่า ไทยสร้างไทยเนี่ยจะมุ่งสร้างการเมืองสุจริตและ จะ ดำเนินการกับคนเลว ที่ทุจริตเนี่ยนะคะ อย่างเฉียบขาดแล้วก็ทำกันอย่างจริงจัง และ เราประกาศว่าตัวเราเองเนี่ยเราไม่โกงและเราจะไม่ปล่อยให้คนอื่นโกง รวมทั้งคนเลวที่มาโกงชาติบ้านเมืองเนี่ยจะต้องไม่มีที่ยืนในสังคมไทยที่ยืนของเขาก็คือ คุกตารางอย่างเดียว เราจึงมี มาตรการที่เราประกาศเป็น manifesto นะคะอยู่ในข้อบังคับพรรคนะคะ ก็คือ ถึงเวลาล้างบางคนเลวเนี่ยมันต้องทำอะไรไม่ใช่แค่ ไม่ใช่แค่วาทกรรม แต่ต้องลงมือปฏิบัติเราชวนก็ค่ะหนึ่งก็คือการแก้ เพิ่มโทษให้กับคนที่ ทุจริตโกงกินขั้นขั้นร้ายแรงเนี่ยนะคะ เพิ่มโทษถึงประหารชีวิตเราดูในจีนสิคะจีนมา ที่คุณแยมไปเนี่ยมารวบพวกแก๊งสแกมเมอร์ไป สามสิบกว่าคนประหารชีวิตเรียบร้อยไปแล้วจบปัญหาเลยนะคะ อันที่สองเราจะเพิ่มอำนาจประชาชนให้ประชาชน ห้าหมื่น คนเนี่ย สามารถลงชื่อถอดถอนองค์กรอิสระปปชเอ่ยกกตเอ่ยที่ควรจะทำหน้าที่ในการที่จะ ตรวจสอบการทุจริตเอาคนผิดมาลงโทษแต่กลายเป็นบางเคสก็เป็นการฟอก ดำให้เป็นขาวไปนะคะเราจะให้สิทธิประชาชน ห้าหมื่น รายชื่อนะคะมีอำนาจถอดถอนองค์กรอิสระและศาลรัฐธรรมนูญได้นะคะอันที่สามเราจะตั้ง สภาประชาชนให้ประชาชนเนี่ยจากหลากหลายอาชีพที่เป็นผู้ทรงคุณวุฒิเนี่ยเลือก โดยวิธีเลือกเดี๋ยวลงรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะคะเลือกกันขึ้นมาประมาณเจ็ดสิบคนเราเรียกว่าเป็นสภาประชาชนนะคะสภานี้เนี่ยจะมีอำนาจในการ check and balance กับองค์กรอิสระ สามารถที่จะ ตั้งการตั้งคณะกรรมการการตรวจสอบ เรื่องทุจริตได้เป็นหูเป็นตาร่วมกันกับการใช้เทคโนโลยี เอ ไอ เทคโนโลยีสมัยใหม่เนี่ยร่วมกันนะคะ และสามารถที่จะนำเรื่องวินิจฉัยว่าเรื่องนี้มีมูลแล้วก็นำเรื่องส่งต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตามกฎหมายนะคะ เราคิดว่าการให้อำนาจประชาชนเนี่ยจะเป็นหูเป็นตา ในการที่ จะขจัดการทุจริตได้อย่างแท้จริง และ ประการที่สี่ก็คือ เราก็จะ ยกกฎหมายที่มัน เป็นอุปสรรคต่อประชาชนในการทำหากินและเป็นช่องทางในการหาเงินของข้าราชการและนักการเมืองเช่นใบอนุญาตต่างๆที่ไม่จำเป็นเนี่ยเราจะยกออกนะคะเพื่อลดการทุจริต และสุดท้ายก็คือเราจะส่งเสริมองค์กรต่างๆที่เขามีอยู่ ที่เกี่ยวกับเรื่องการ ต่อต้านการทุจริตหรือการ สอดส่องการทุจริตเนี่ยเราจะ ยกระดับเขาสนับสนุนเขานะคะให้เขามามีบทบาทโดยอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของสภาประชาชนนะคะในการตรวจสอบทุจริตด้วย ก็เป็นเรื่องที่เอาแล้วเรื่องสุดท้ายก็คือเราจะจัดการในเรื่องของสสงูเห่านะคะ
อืม
คือมันเป็นมันเป็นเคส คลาสสิกเนี่ย ว่าการทุจริตเนี่ยมันมีอยู่จริงโดยผ่านตรงเนี้ยนะคะก็คือถ้าทำขัดมติพรรคโดยไม่มีเหตุผลนะก็การขับออกจากพรรคนั่นหมายถึงการหมดสมาชิกภาพ ทำห้าหกเรื่องเนี่ยค่ะเราจะเห็นผลได้ทันทีมันจะสามารถที่จะทำให้หยุดยั้งขบวนการของการทุจริตทั้งระบบได้
อืมถึงตอนนี้อย่างรัฐบาลก็เจอเรื่องของเอ่อการปราบปรามสแกมเมอร์แต่
ค่ะ
เอ่อมันมีคนในรัฐบาลที่อาจจะถูกอ่าตั้งข้อสงสัยที่เกี่ยวข้องหรือต่างๆคิดว่าเอ่อการอยากเห็นการจัดการนะเอ่อตรงนี้ยังไงถ้ารัฐบาลจัดการไม่ได้เนี่ยค่ะมันจะ แสดงให้เห็นถึงความล้มเหลวยังไง
จริง จริงๆแล้วเนี่ยก็พูดโดยความปรารถนาดีต่อรัฐบาลนะคะว่า ถ้าแนะนำได้ นายกรัฐมนตรีและรัฐบาลควรจะเอาจริงเอาจังเรื่องนี้อย่างที่บอกว่าในเมื่อโอกาสทองมันมาถึงแล้วก็ต้องคว้าโอกาสนี้ในการที่ทำให้เปลี่ยนจากการที่ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางการฟอกเงินเป็นศูนย์กลางการปราบสแกมเมอร์ซะ แต่ ก็ขึ้นอยู่กับนายกรัฐมนตรีว่าจะตัดสินใจอย่างไร ยอมรับว่าวันนี้เนี่ย เอ่อ เงิน ที่ สีดำเหล่านี้เนี่ยมันเข้ามาสู่ระบบการเมืองเยอะมาก เข้ามาซื้อข้าราชการซื้อนักการเมืองตอนนี้ซื้อพรรคการเมืองและกำลังจะมาทำการฟอกเงินในรูปแบบใหม่คือฟอกเงินผ่านพรรคการเมืองในการเลือกตั้งครั้งหน้าเพื่อเข้าสู่อำนาจเมื่อเขาคุมประเทศได้หรือยึดประเทศได้เนี่ยใช้เงินไม่มากไม่เกิน สองหมื่น ล้านก็ยึดประเทศได้เนี่ยลองนึกว่าประเทศไทยจะเป็นอย่างไรนะคะเราจะแย่แค่ไหน ดังนั้นก็อยากเห็นความกล้าหาญของรัฐบาลในการจัดการเรื่องนี้และเป็นการพูดที่ไม่ตำหนิติติงนะพูดเพื่อเอาใจช่วยรัฐบาล แต่ถ้ารัฐบาลไม่ทำปล่อยโอกาสนี้ไปเนี่ยมันก็จะ พอถึงการเลือกตั้งปั๊บ มันก็จะกลายเป็น เอ่อเงินของพวกอาชญากรข้ามชาติที่ร่วมกับนักการเมืองเลวเนี่ย มันจะสามารถยึดประเทศได้และวันนั้นถึงวันนั้นเนี่ยเราไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ละเพราะเขายึดอำนาจการ บริหารประเทศได้
อืม
อะไรจะไปคัดง้างเขาล่ะเขาซื้อ เอ่อระบบยุติธรรมได้องค์กรทางด้านการยุติธรรมได้ ยึดอำนาจบริหารยึดอำนาจตุลาการ แล้วเราจะเหลืออะไรสภาไม่ต้องพูดถึงนะคะนิติบัญญัติก็ถูกซื้อไป
อืม
วันนี้เราก็เห็นละว่าสสหลายคนก็เกี่ยวพัน
อืม
กับเรื่องสแกมเมอร์การฟอกเงินซึ่งอันนี้แค่แค่ แค่เห็นยอดภูเขาน้ำแข็งนะ เรายังไม่ได้เห็นตัวภูเขาน้ำแข็งตัวใหญ่
อืม
ที่ อยู่เบื้องหลัง วันนี้ ถ้าเราปล่อยให้โดยไม่ปราบก่อนการเลือกตั้งนะ ปล่อยให้การเลือกตั้ง ครั้งนี้ผ่านไป คนเหล่านี้ยึดประเทศได้แน่นอนและยึดได้ทั้งฝ่ายบริหารฝ่ายนิติบัญญัติและฝ่ายตุลาการอย่างแน่นอนเพราะทุกทุกองค์กรไม่ใช่ มีคนเลวทั้งหมด แต่บังเอิญทุกองค์กรมันมีคนเลวอยู่ส่วนหนึ่ง
อืม
ซึ่งไอ้คนเลวส่วนนี้แหละที่จะทำให้ ประเทศถูกยึดไปได้
อืมอย่างอันนี้อาจจะเป็นตัวบีบให้นายกอาจจะตัดสินใจยุบสภาเร็วขึ้น ไหมคะคิดว่าอย่างไร
ซึ่ง เห็นว่าจะน่าจะเป็นอย่างนั้นแต่โดยส่วนตัวไม่เห็นด้วย กับการที่จะยุบสภาเพื่อหนีแรงกดดัน ในการที่ ประชาชน และก็สื่อมวลชนหรือองค์กรต่างๆเรียกร้องให้นายกใช้ความกล้าหาญในการปราบทุจริตปราบคนชั่วปราบคนเลวเนี่ยแต่นายกจะเลือกที่จะ ลดแรงกดดันที่จะไปถึงตัวเองเนี่ยโดยการยุบสภาเนี่ย อันนี้เนี่ยจะเป็นตราบาปของนายกนะคะ ว่านายก ใช้ไม่ใช้อำนาจที่มีอยู่
อืม
ในการสร้างสังคมที่ดี
อืม
ไม่ใช้อำนาจที่มีอยู่ในการปราบคนเลว
อืม
นะทั้งๆที่มีโอกาสอันนี้ไม่เห็นด้วยนะคะแล้วก็อยากจะส่งเสียงไปว่าอย่าเลือกใช้วิธีนี้ โปรดเลือกใช้วิธีการที่จะใช้อำนาจของตัวเองถ้าเป็นพี่พี่จะเลือกในการที่จะใช้อำนาจที่พี่มี โอกาสทองที่เดินมาถึงเนี่ย
อืม
นะคะในการ ล้างบางคนเลวล้างบางระบบคอร์รัปชัน ออกจากประเทศไทยมันเป็นโอกาสดีมากๆนะคะอย่าปล่อยพี่วิงวอนเลยอยู่การเมืองมานานพี่มองเห็นมองออกว่าถ้าปล่อยไปถึงการเลือกตั้งเที่ยวหน้าเนี่ย
อืม
ไอ้ทุนดำเหล่านี้เนี่ยมันยึดประเทศไทยได้ครบทั้งสามอำนาจหลักของเราเลยแน่นอน
ตอนนี้ก็น่าจะต้องเตรียมการเลือกตั้งแล้วเห็น น้องๆ
ค่ะ
อ่ารุ่นใหม่ ยืนข้างๆคุณหญิงถึงน้องจินนี่ด้วยเอ่อมีการพร้อมเรื่องเลือกตั้งยังไงบ้างไหมคะ
ก็เตรียมความพร้อมค่ะในการเลือกตั้งเอ่อเราอาจจะ ใช้เวลากับการคัดคนเยอะหน่อยนึงเพราะว่าหนึ่งเราเจอมาแล้วนะคะ แล้วช่วงนั้นมันก็ต้องขอโทษประชาชนว่าระยะเวลาของเราสั้นแต่ช่วงนี้เนี่ยเราทำกระบวนการการการคัดเลือกที่เข้มข้นซึ่งเร็วๆนี้เนี่ยเราจะทำ case study เป็น reality เอ่อ เอ่อ live show วิธีการในการคัดเลือกคนของเราว่าเราคัดเลือกคนมีประสิทธิภาพแค่ไหน แน่นอนมันอาจจะไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่อย่างน้อยๆมันผ่านกระบวนการนะคะที่มีมาตรฐานเป็นระบบแล้วก็มุ่งสู่การสร้าง ประชาธิปไตยที่เข้มแข็งและสร้างการเมืองที่สุจริตนะคะ
จะเห็นน้องจินนี่มาช่วยงานมากขึ้นไหมคะหรือจะมา
น้องจินนี่ก็คงจะจะมาช่วยในการเลือกตั้งถ้าถ้าเวลาเหมาะสมนะคะ
ช่วยหมายถึงว่าจะ ลงสนามด้วยตัวเองเลยไหมคะ
คืออย่างนี้ค่ะพี่ย้ำหลายทีแล้วว่าการเมืองเนี่ยมันไม่ใช่มรดกตกทอด
ค่ะ
ถ้าเขาอยากจะเข้ามาทำงานรับใช้บ้านเมืองมาทำงานการเมืองต้องเป็นเรื่องของการอาสา เพราะงานการเมืองเป็นงานที่หนัก งานที่เสี่ยงที่จะถูกใส่ร้ายป้ายสี เขาจะต้องมีความแข็งแกร่งแล้วก็เรียนงานตั้งแต่ เอ่อ เรียกว่าในระดับของการที่จะต้องไปช่วยพื้นที่ ไปทำงานในพื้นที่แล้วก็ เอ่อเรียนรู้งานในแต่ละขั้นด้วยตัวเขาเอง แล้วก็เขาหัวใจของเขาต้องอาสาจริงๆนะคะอันนี้คือสิ่งที่แม่บอกลูกแล้วก็วันนี้สิ่งที่เห็นก็คือเขามีความสุขเวลาเขาลงไปช่วยประชาชนในพื้นที่เขามีโปรเจกต์ของเขาเองในการทำช่วยประชาชนในพื้นที่นะคะเช่นเรื่องทำเรื่องผ้าเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะคะเรื่องเรื่องเอ่อ เอาผ้าชาวบ้านมาแปรรูปนะคะก็ ก็คงต้องถามเขาเราไม่ใช่มรดกนะคะ
อืม
ค่ะ
ถามถามได้เลยไหมคะ
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
<laughs> อ่าอ่าโอเคค่ะ ดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็สำหรับเรื่องที่พี่แยมถามเล่นการเมืองนะคะ คือเอ่อที่ทำงานการเมืองนะคะ
ค่ะ
ก็อย่างที่คุณแม่ได้พูดไปเมื่อกี้คือบ้านเราไม่ได้มีแนวคิดว่าถ้าสมมุติ ผู้ใหญ่ในบ้านหรือว่าคุณแม่ได้ทำงานการเมืองมาก่อน มันจะเป็นมรดกที่ตกมาถึงเรา แต่ว่าถามว่าตัวเองมีความสนใจทางด้านการเมืองไหมมีอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าตั้งแต่เด็กจนโตก็มีโอกาสได้ลงพื้นที่กับคุณแม่มาตลอดชีวิต เรียกได้ว่าแบบโตในรถเลยค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าเราเห็นสภาพบ้านเมืองที่รู้สึกว่าถ้าเรามีกำลังเรามีความสามารถมี ความรู้มากพอที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับประเทศชาตินะคะก็อยากจะอาสาทำงานการเมืองค่ะก็ต้องดูวาระแล้วก็โอกาสว่าจะเหมาะสมตอนไหนแต่ถ้าถามถึงการเลือกตั้งที่จะถึงเนี้ยค่ะก็ตั้งใจแล้วก็มุ่งมั่นที่จะมาช่วยพรรคไทยสร้างไทยเพราะว่านอกจากจะเห็นถึงความตั้งใจของคุณแม่ที่ทำงานการเมืองมากว่าสามสิบปีแล้วค่ะเห็นความตั้งใจของทีมงานทุกท่านเห็นสมาชิกทุกท่านที่มุ่งมั่นจริงๆแล้วก็มีความจริงใจจริงๆในการแก้ไขปัญหาบ้านเมือง การประชุมทุกครั้งเข้มข้นทุกครั้งเราเรารู้สึกได้ถึง energy ของทุกคนว่าเขาอยากทำเพื่อประเทศชาติจริงๆก็เลยรู้สึกว่าอยากจะเป็นส่วนเล็กๆในการผลักดันองค์กรพรรคไทยสร้างไทยที่จะช่วยทำให้ประเทศชาติดีขึ้นนะคะ
ก็จะลงสนามไอการเลือกตั้งครั้งนี้เลย
เดี๋ยวรอดูแล้วกันค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตเอาไม้ออกแล้วก็ขอขอขอรูปนิดนึง ขอขอทั้งยืนด้วยกันนะ อ่า